ส่วนข้า คือ คอยนิมูล
Moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon นะครับ วันนี้เรามาติดตามชมในเนื้อหาของ Luna หรือ Terra ด้วยกัน นะครับ ก่อนอื่นผมขอโปรโมทกระดาน Bitget ท่านใด สนใจที่จะฝาก Luna Classic 5-8% ต่อเดือนคิดดอกเป็นรายปี อันนี้เราจะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้นะครับ ก็ระยะเวลาการฝากคือ 30 วันต่อ 1 ผลิตภัณฑ์ และก็มี อีก กระดานหนึ่งก็คือกระดาน Binance Thailand สโลแกนก็คือ สภาพคล่องดี ไปดูอันดับได้นะครับ ที่ Coin Market Cap อยู่อันดับที่เท่าไหร่ tier 2แล้วมั้ง มากกว่ากระดานไทยหลายกระดานอีกหลายกระดานเลย นะครับ อันดับ ใช่ไหม สภาพคล่องดีเหรียญเยอะกระดาน Binance Thailand Number 1 ของประเทศไทยณตอนนี้นะ ก็สามารถที่จะ เพิ่มทางเลือก สำหรับผู้ใช้สำหรับคุณได้ นะครับ ก็สามารถที่จะเข้าไปสมัครได้ แล้ว ผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้ วันนี้เรามาพูดประเด็นถึง Terra หรือ Luna ก็จะมี XRP ประกอบอื่นๆตาม ที่เราทำไว้แบบเดิมนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดไปทำแยกเนี่ย มันไม่คุ้มค่าลง นะครับ มันไม่คุ้มระยะเวลาการลงที่ต้องมานั่งเฝ้าจออะไรเงี้ย ผมก็เลยรวบยอดไปเลยนะครับ ใครอยากจะฟัง อะไรก็ฟังไปนะครับ ผมก็จะมี ภาพ background อยู่ข้างหลัง เรามาพูดถึง Luna หรือ Terra นะครับ ตอนนี้ เขา เริ่มนะครับ ที่จะ หยุดการทำงานแล้วนะครับ ก็ชี้แจงจากนักพัฒนา นะครับ เป็น Terraform Lab เป็นคำแถลงการของ Terraform Lab ระบุว่าปัญหากำลังอยู่ระหว่างการตรวจสอบ และผู้ใช้จะได้รับแจ้งโดยเร็วที่สุด ข่าวนี้ อัปเดตถ้ามีการพัฒนาใหม่นะครับ หรือมีข่าวมาใหม่นั่นเอง อันนี้เป็นข่าวแรกนะครับ ก็เลยทำให้ตัวของ Terra ตอนนี้ เหมือนโดน FUD นะครับ แต่ส่วนตัวผม FUD มาแบบนี้ดี นะครับ มาแบบนี้ดี จะได้ ราคาจะได้โดนทุบ นะครับ สักที เพราะตอนนี้ราคาบิตคอยน์ก็จะโดนทุบนะครับ จาก 73,000 เนี่ย ผมว่าน่าจะลงสัก 59,000 ถึง 64,000 ดอลลาร์ นะครับ เป็น ว่ากันนะครับ น่าจะประมาณนั้นนะครับ ก็ Luna หรือ Terra จะโดนทุบก็ไม่ใช่เรื่องแปลก เรามาพูดถึง เรื่องที่ 2 ก็คือ Crypto Exchange ร่วมมือกับ Binance เพื่อเผาค่าธรรมเนียม Terra Classic นะครับ ก็มี ผู้ได้รับสนับสนุน จากกระดานแลกเปลี่ยนอื่นๆ เช่น WEEX นะครับ ก็สะกดด้วย WEEX เป็นแพลตฟอร์มการซื้อขาย ของสิงคโปร์ นะครับ ได้ประกาศความมุ่งมั่นที่จะเผาค่าธรรมเนียมการซื้อขาย Luna Classic 30% ให้คล้ายกับ Binance เลย ฉะนั้นค่าธรรมเนียมการซื้อขาย 50% สำหรับกลไกของ Luna Classic WEEX นะครับ และ Binance สนับสนุน Luna C Burn ในการแลกเปลี่ยนคริปโต WEEX นะครับ ก็โพสต์บนแพลตฟอร์ม X แล้วก็ทำให้ชุมชนมีความชื่นใจมากขึ้น มีความมั่นใจมากขึ้น ว่าตอนนี้ Binance ไม่ได้รับ แต่เพียงผู้เดียวละ เมื่อก่อนมี MEXC มีKuCoin นะครับ แล้วก็ข่าวเงียบไป ก็คาดว่าน่าจะถอนตัวบ้าง นะครับ เดี๋ยวจังหวะดีๆ เดี๋ยวเขาก็เข้ามานะครับ WEEX ก็วางแผนนะครับ ที่จะจัดค่าธรรมเนียมการซื้อขาย 15% จากแพลตฟอร์ม Future Pro และ Spot เพื่อสนับสนุนแคมเปญการเผา Luna C สิ่งนี้จะส่งผลให้มีส่วนสำคัญถึง 30% ของค่าธรรมเนียมการซื้อขาย นะครับ ก็มีการจับคู่ทั้งหมด จับคู่ก็หมายความว่าอาจจะเป็น Stablecoin Bitcoin ที่ใช้คู่เทรดอันเดียวกับ Luna Classic ก็ได้ แล้วแต่กระดานว่า เขาจะรับยังไงนะครับ มีคนหนึ่งชื่อ Mr. Diamond Hand นะครับ เจ้าของผู้ตรวจสอบหรือ Validator Luna C Live ก็หนึ่งในสมาชิกยอดนิยมของชุมชนของ Terra Luna Classic และผู้ถือเหรียญ Luna Classic และคนอื่นๆเปิดเผยว่าสมาชิกโครงการ ของ WEEX เนี่ย เป็นกระดานแลกเปลี่ยนที่ไม่ใช่ KYC เรียกเก็บค่าธรรมเนียมจากผู้ผลิต นะครับ และมีใบอนุญาต MSB ของสหรัฐอเมริกาและแคนาดาคือไม่ใช่มาแบบเถื่อนๆนะครับ อันนี้คือเผาจริง ล่าสุด Binance นะครับ เผาโทเค็นประมาณมากกว่า 53,000 ล้านโทเค็น โดยมีโทเค็น Luna C เนี่ยประมาณ 2,210 ล้าน โทเค็นในชุดที่ 19 ของกลไกการ burn Luna C อันนี้ก็มีการอัปเดตจาก Ripple versus SEC นะครับของกลต.ก็มีการพิจารณาที่จะฟ้องร้อง XRP ด้วยตรงนี้ นะครับ ฉะนั้นชุมชนก็เฝ้าดูนะครับ โดยเฉพาะ ต้นเดือนหน้า Luna Classic จะมีการขยับหรือเปล่าหรือปลายเดือนนี้ นะครับ ที่จะมีคดีความว่าจะหมู่หรือจะจ่า ในช่วงที่ราคาของ Luna หรือ Terra มีการ comeback สักนิดหน่อยสัก 30% ทำให้ชุมชนมีความมั่นใจนะครับว่าในระยะยาวเนี่ย Terra Luna Classic จะสามารถถึง1ดอลลาร์ได้ ย้อนความไปนะครับ ขณะนี้ราคาอยู่ที่ประมาณ 0.03 ตัว 1,700 1,800 นะครับที่ในข่าวเนี่ยคือ 1,822 นะครับ มีการถอยลงประมาณ 2% ลดลงนะในวันสุดท้ายโดยเน้นความผันผวนของตลาด ดังนั้นการซื้อขายราย 24 ชั่วโมงนะครับก็มี การลดลงเล็กน้อยที่ 3.95% แต่ผมว่าคืนนี้น่าจะร่วงเยอะ นะครับรวมมูลค่าประมาณ 106.96 ล้านดอลลาร์ บ่งชี้ว่าดอกเบี้ย การซื้อขายลดลง ด้วยมูลค่าการตลาดที่ 1,060 ล้านดอลลาร์นะครับและอยู่อันดับที่ 104 ตามข้อมูลของ Coin Market ในช่วงที่พีคอยู่อันดับที่ 99 หรือ 100 นะครับก็ตกลงมาบ้าง ฉะนั้นตอนนี้นะครับเขาก็มีการซื้อขายอยู่ระหว่าง 1,750 ถึง 2,080 หรือจะเอาแนวต้านที่ 2,500 นะครับสะท้อนถึงแนวโน้มขาลงนะตอนนี้เป็นส่วนใหญ่ นะครับแล้วก็การฟื้นเนี่ย ก็ต้องมาดูกันอีกทีว่าจะสามารถ จะไปต่อได้หรือเปล่านะครับ เขาบอกว่าตอนนี้ 1,800 1,700 1,600 1,500 อะไรอย่างเงี้ย อาจจะเอาไม่อยู่นะครับ เนื่องจากบิตคอยน์มันเทลง และตอนนี้คือบิตคอยน์เนี่ยสัญญาณของกราฟราย4ชั่วโมงเนี่ย ดูเหมือน มันเป็นเริ่มส่งสัญญาณ bearish ละแล้วก็จะมีการเทได้อย่างต่อเนื่องนะครับ ซึ่งบิตคอยน์เนี่ย ก็ต้องมาดูกันว่า เขาเทลงอ่ะเท่าไหร่ นะครับ 59,000 อยู่เปล่า 64,000 อยู่หรือเปล่านะครับถ้าไม่อยู่เนี่ย ตลาดก็จะเป็น bearish ขาลงเต็มๆเลย นะครับ ค่อนข้างเป็นไปได้มาก ดังนั้นมันจะส่งผลต่อ Luna เหมือนกัน Luna แนวรับที่สำคัญคือ 0.03 ตัว 1,000 ดอลลาร์ อยากรู้เงินไทยคูณ 35 เข้าไปนะครับ ถึงแม้ว่าตอนนี้มีมูลค่า TVL ที่ถูกล็อกในเงินสกุลดิจิตอล Luna มีการเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญนะครับตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ การเติบโตของ TVL ซึ่งติดตามโดย DeFi Luma นะครับได้เพิ่มความเชื่อมั่นของนักลงทุนของ Luna C อย่างชัดเจน นะครับเราก็เห็นว่าช่วงนี้ ก็บ่งบอกว่า Luna นะครับ มีแนวโน้มที่จะลดลง ถึงแม้ว่ากราฟ Luna C นะครับ อันนี้มาจาก Trading View Moving Average หรือ MACD นะครับ แล้วก็ ส่งสัญญาณ อยู่เหนือเครื่องหมายศูนย์นะครับ ในทางกลับกันคือ Reverse Trend Index หรือ RSI ของกราฟก็ยังคงอยู่ มากกว่า 60 บ่งชี้ว่าความเชื่อมั่นของตลาด ก็มีการปรับสมดุลนะครับ การปรับฐาน เพื่อจะไปต่อ ตรงนี้เราไม่ว่ากัน เรามาดูสถานการณ์ ในแต่ละช่วงกันดีกว่านะครับ ว่าจะรอดไม่รอด นะครับ 1,110 1,000 ที่0 3ตัว ถ้ารับไม่ไหว ก็คือ ลงมากกว่านั้น ดูตามตลาดของ BTC แต่ผมคิดว่าน่าจะมีการขึ้นของ USTC เร็วๆนี้ นะครับ ก็จะเป็นตัวส่งสัญญาณของ TERRA Classic ที่จะไปต่อ เนาะข้อมูลอ่ะ มันก็น่าจะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีว่า ตลาดจะเป็นยังไง ต่อมาเราติดตามเรื่องของ XRP กับ Ripple ด้วยกัน นะครับ ก็เนื่องจากมีการกำหนดเวลาใหม่ ก็อันนี้เป็นการสรุปของคุณเจมส์ เค ฟอลลันนะครับ ทนายความที่ครอบคลุม การต่อสู้ทางกฎหมายไปที่ X เพื่อร่างกฎกำหนดการที่อัปเดตนะครับ ก็เป็นการสรุปการเปิดของกลต.มีกำหนดคือวันที่ 22 มีนาคม การ สรุปนะครับของฝ่ายค้านของ Ripple ก็จะครบกำหนดภายในวันที่ 22 เมษายน และบทสรุปจะตอบกลับของกลต.คาดว่า จะภายในพฤษภาคม นะครับ เดี๋ยวเราก็ว่ากันอีกทีว่าจะเป็นวันไหน เอาใกล้ๆก่อนคือ 22 มีนา เราก็ 22 เมษายน นะครับ พูดกันยาว นะ ไม่รู้จะกักราคาไปทำไม นะ แต่ผมเชื่อว่า เขาน่าจะรอให้โปรเจกต์อะไรมันเรียบร้อยนะครับ แล้วตัวเนี้ย Ripple หรือ XRP ปีนี้อาจจะแซง Ethereum ก็ได้ นะครับ ในเรื่องของ Market Cap ก็ดูกันต่อไปนะครับ วันไหนยังไงว่ากัน ตอนแรกบอกว่า 12 กุมภาก็ย้ายมาแล้วนะครับ 20 กุมภา เราก็มา 13 มีนา นะครับ แล้วก็ย้ายมา 13 ถึง 15 มีนาเนาะ เราก็ย้ายมาประมาณ 22 มีนานะครับ ย้ายไปเรื่อยแหละ จนกว่าจะหาความลงตัวของ การไปต่อของราคาได้ ต่อมานะครับ จริงๆเนี่ย มันเกี่ยวกับเรื่องของอีลอน มัสก์ จริงๆผมไม่น่าจะเอามาเข้าอยู่ในข่าวนี้นะครับ แต่ที่จะต้องเข้ามาในข่าวนี้เพราะว่ามันเกี่ยวกับ XRP และชุมชนของ XRP นะครับมีความตื่นเต้นในสิ่งที่อีลอน มัสก์กำลังเตือน นะครับ เราก็พอรู้อยู่แล้วว่าอีลอน มัสก์เป็น CEO ของ Tesla SpaceX อะไรอย่างเงี้ยนะครับ หรือเป็นผู้บุกเบิกนะ ส่งเสียงเตือนโดยเตือนว่าไม่ให้ใช้จ่ายเกินตัว ในสหรัฐเนื่องจากหนี้ของสหรัฐพุ่งสูงถึง 34.3 ล้านล้านดอลลาร์ และการพิมพ์เงินที่ไม่สามารถควบคุมได้ มักเตือนการล่มสลายของค่าเงินดอลลาร์ที่อาจเกิดขึ้น คำเตือน ของมักกระตุ้นให้เกิดการเก็งกำไรในหมู่เหรียญ XRP นะครับเพราะว่ามันจะมากับ ดิจิตอล ดอลลาร์ เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่า เงินดอลลาร์สหรัฐมีแนวโน้มจะร่วงในปีนี้หรือเปล่า สวิตจะถูกพลิกไปใช้ระบบการเงิน แบบสำรองใหม่ ซึ่งเป็นสกุล XRP นะครับก็จะเป็น สะพานสู่ยุค เงินกระดาษกับเงินดิจิตอล อันนี้ในวันที่ 13 มีนาคมปี 2024 นะครับ ก็ลองดูด้วยกัน แล้วก็มีเรื่องของบิตอะไรเข้ามาอีกผมขอไม่เจาะตรงนี้ผมขอเจาะสิ่งที่อีลอน มัสก์พูด นะครับ เพราะว่าบิตเขาก็เหมือนกับมีการเตรียมตัวแล้ว นะครับที่จะพัฒนาความเสถียรภาพ สู้กับเงินดอลลาร์นะครับคือไม่ให้พังไปพร้อมกับเงินดอลลาร์นั่นแหละ นะครับคือไม่ ดอลลาร์มันไม่ได้พังนะแต่มันลดตัวอย่างรวดเร็วมันผันผวน ก็เลยเตือนเอาไว้นะครับว่า มาแน่ในยุคของเงินสกุลดิจิตอล ก็ เตรียมตัวเอาละกันนะครับ เราก็ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น นะ อีลอน มัสก์ก็พูดแล้ว และตอนนี้ ส่วนตัวผมก็เก็งกำไร XRP เหรียญในตระกูลของ XRP ค่อนข้างเยอะนะครับผมจะไม่ค่อยไปเหรียญอื่นนะ เหรียญอะไรที่มันเกาๆมาก ผมขอผ่านเลยแล้วกัน นะครับในปีนี้ถ้าเกิดผมเปิดอย่างคอร์สเรียน คอร์สเรียน เหรียญต้นน้ำเนี่ย ผมก็จะเชียร์ XRP มากกว่าเนาะ แล้ว นักเรียนหลายท่านอยากจะรวยเร็ว นะครับก็จะมาถามผมว่า อาจารย์เหรียญไหนดีผลตอบแทนสูง ผมตอบได้คำเดียวนะ หาเหรียญมีพื้นฐานก่อนครับ ผมกลัวว่าถ้าเกิดข่าวนี้ออกมาจริง เหรียญไม่มีพื้นฐานมันจะไปก่อนไง เพราะเราไม่รู้ว่าเหรียญแอลคอยกี่ตัวที่ กาวๆกันอยู่นะ มันจะรอดสักกี่ตัวนะครับ แล้วก็เชื่อว่ามันจะทำให้เหรียญแอลคอยต่างๆร่วงลงแน่นอน บิตคอยยังคงแข็งแกร่ง หลายคนอาจจะเถียงผมนะ ตอนเวลาคุยด้วยผมบอกไม่น่าจะเกิดขึ้น นะครับ นะบิตคอยน่าจะเทไม่เยอะ แต่เอาละเราดูสถานการณ์อาจจะเกิด black swan ก็ได้นะครับเหตุการณ์ทับซ้อน นะครับที่ทำให้เหมือนกับโควิด นะครับอยู่ดีแบบ ร่วงแบบไม่มีสาเหตุโดยที่มีข่าวเรื่องของ recession อยู่แล้ว นะครับมีข่าวเรื่องของ หนี้ นะครับการพิมพ์เงิน อะไรอย่างเงี้ยออกมาอยู่แล้วนะครับเราก็เพิ่มเรื่องของ Black Swan เข้าไปด้วย ก็ต้องว่ากัน <laughs> ก็ใครสนใจนะครับในการ ลงทุนเหรียญต้นน้ำอยากเรียนรู้เพิ่ม คนใหม่ก็ได้นะ เรียนรู้ตั้งแต่ศูนย์เลยนะครับแต่อาจจะต้องนัดกันเพิ่ม เจอกันหลายครั้งนะครับเจอกันหลายครั้ง อาจจะ 5-6 ครั้งนะคนใหม่นะ แต่ถ้าเกิดคนที่เป็นแล้วนะมีประสบการณ์พอสมควรเนี่ย อาจจะ 2-3 ครั้งนะครับ ก็จากประสบการณ์ที่เปิดมาเนี่ยผมก็จะสอนแบบตัวๆเนาะ ก็มีคนมาเรียนนะครับหลายพื้นฐานผมก็ปรับไป นะ ทีละพื้นฐานเราก็ค่อยๆค่อยๆมา ปรับพื้นฐานไปถ้าเกิดคนไม่มีพื้นฐานจริงๆผมก็ค่อยๆสอนนะครับแต่อาจจะเจอกันเยอะหน่อย นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดอัดข้อมูลไปหรืออัดอะไรไปก็รับไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับเราก็เพื่อความปลอดภัยด้วยไม่ให้ใจร้อน นะครับ ดังนั้นข้อมูลเนี่ยมีอยู่ประมาณนี้นะครับก็ ขอบคุณทุกท่านที่ได้ติดตามชมด้วยกันนะในเรื่องของ XRP เนี่ยเดี๋ยวจะมีอีกข่าวหนึ่ง อันนี้เป็นเรื่องของราคานะครับ เขาบอกว่าเป้าหมายระยะสั้นเนี่ยคือ 5.585 ดอลลาร์ นะครับผมคิดว่า เขาคิดว่าตอนนี้คือ XRP จะมีการระเบิดระยะสั้นๆนะครับที่5ดอล เป็นไปได้ไหมเป็นไปได้นะ แต่ส่วนตัวผมอะไปวัดที่ 1.95 ก่อน 1.9 ดอลลาร์นะครับ ที่เป็น all time high ตอนปี 2021 นะครับ ก่อนที่จะ เกิดวิกฤตอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ ที่มีการทำให้ตลาดเท อันนี้ข้อมูลมาจาก Dark Defender วันที่ 12 มีนาปี 2024 นะครับ จริงๆเขาก็พูดโดยรวมแหละ เรื่องของราคาอะไรอย่างเงี้ย แต่ผมไม่อยากจะเจาะมากนะ คิดว่าไม่น่าสำคัญอะไร แต่เขาบอกว่าประมาณ 5 ดอล นะครับ ก็เอา 1.9 ให้ผ่านก่อนนะครับ คล้ายๆกับตัวของ Solana เนี่ย รอบนี้ขึ้นมาแรง นะครับ ส่วนตัวผมตัวของเหรียญ Solana หรือเหรียญโซ 259 ดอลให้ผ่าน นะครับ ผมว่าน่าจะไปอยู่ที่ราคานั้น ก่อนที่จะขึ้นไปประมาณสัก 500 ดอลอะไรอย่างนี้ นะครับ ข้อมูลโดยทั่วไปก็ ของ XRP มีอยู่ประมาณนี้ เราไปรับชมอีกข่าวด้วยกัน ต่อมานะครับ ก็จะเป็นการประกาศค่าพวก PPI นะครับ หลังจากที่ประกาศข้อมูลของ CPI Bitcoin ก็วิ่งถึง 73,000 นะครับ เราก็ลงมา ตอนนี้ก็ลงมาเรื่อยๆ ตอนนี้อยู่ที่ 68,000 67,000 นะครับ แล้วผมก็คิดว่ารอบนี้น่าจะลงมาประมาณ 64,000 หรือ 59,000 อะไรประมาณนี้นะครับ ที่จะเป็นแนวรับ ถ้าเกิดยัง ไปต่อนะ ก็ไม่น่าจะหลุดประมาณ 55,000 นะครับ หรือ 57,000 ก็ดูด้วยกันว่า วันนี้จะออกมายังไงนะครับ เนื่องจากการประกาศเนี่ย นะครับ ผู้ผลิตรายเดือนเนี่ย นะครับดัชนีผู้ผลิตรายเดือนประกาศ 0.3% คาดว่าประมาณ 0.2% ก่อนหน้าประมาณ 0.5% รายปีนะครับ ประกาศ 2.0% คาดว่าจะ 1.9% ก่อนหน้า 2.0% รายเดือนนะครับ ประกาศที่ 0.6% คาดการว่า 0.3% ก่อนหน้า 0.3% นะครับดัชนีผู้ผลิตรายปี ประกาศที่ 1.6% คาดว่าประมาณ 1.1% ถึง 0.9% ก่อนหน้านะครับ นอกเหนือข้อมูลของ PPI ของสหรัฐยังมีการประกาศ นะครับ สมัคร ขอรับสวัสดิการว่างงานอีกด้วยนะครับ ใบสมัคร เนี่ยนะครับเขาก็บอกว่ามีประมาณ 209,000 นะครับ ก็คาดว่าจะประมาณ 218,000 ก่อนหน้าคือประมาณ 217,000 นะครับ ก็เลยทำให้ปฏิกิริยาของตัวของ BTC มีการเทตัวลงในวันนี้นะครับ ก็ดูกันต่อไปนะ ผมก็คิดว่าน่าจะใช้เวลาประมาณสักวันสองวัน น่าจะ ราคาน่าจะเริ่มนิ่ง เดี๋ยวเรามาดูทิศทางกันอีกที ต่อมาข่าวสุดท้ายนะครับ ธนาคาร กลางของฮ่องกง HKMA นะครับ ได้เริ่มต้น ระยะที่ 2 ของโครงการเรื่องของ CBC หรือ EHKD นะครับ หน่วยงานกำกับดูแล กล่าวเมื่อวันพฤหัสนะครับ ธนาคารกลางจะดำเนินการทดสอบต่อไปในระยะแรก และแอปพลิเคชันตัวใหม่นะครับของดอลลาร์ฮ่องกงเวอร์ชันดิจิตอล HKMA จะเสร็จสิ้นในระยะที่1นะครับของโครงการนำร่อง ซึ่งจะมีการทดสอบโดยใช้ CBC ในการชำระเงิน ค้าปลีกในประเทศนะครับ การชำระเงินออฟไลน์ และการชำระเงินสินทรัพย์โทเค็นนะครับ ก็เป็นเฟสที่ 2 คือเพิ่มเรื่องของการชำระเงินพวกตัวสินค้านะครับ แล้วก็พวกการชำระเงินพวกออนไลน์นะครับ แล้วก็สินทรัพย์ดิจิตอล อันนี้จะเป็นระยะที่2นะครับ หรือเขาเรียกว่าระยะ 1.5 อะไรอย่างเงี้ย เขาก็ต้องว่ากันนะครับ ก็จะเจาะลึกไปนะครับ ควบคุม การใช้จ่ายของ CBC ให้กว้างขึ้นนะครับ อันนี้คือระยะที่2นะครับ EHKD ก็เตรียมตัวนะครับ ก็ เขาก็จะมีการ ฮ่องกงเป็นขอบเขตหนึ่งเป็นอำนาจของศาลมากกว่าประมาณ100แห่งทั่วโลกนะครับ แล้วก็มีการสำรวจออกยื่นขอสำหรับ CBC สำหรับหน่วยงานดูแลบางแห่งเชื่อว่าเงินของธนาคารกลางที่ไว้วางใจได้นะครับ แข่งขันกับคริปโต ส่วนตัวก็จะเน้นเรื่องของการชำระเงินนะครับ หรือ เป็นเงินที่ควบคุมโดย ธนาคารกลางของประเทศจีนหรือประเทศจีนนั่นเองนะครับ ก็ดูกันต่อไปนะครับ ตอนนี้เข้าระยะที่2แล้วนะครับ ก็ อาจจะ เปิดกว้างมากขึ้นสำหรับร้านค้าหรืออะไรพวกนี้ตั้งกันเป็นเฟสๆนะครับ เราก็พัฒนาตัวของการชำระเงินต่อไปนะครับ อันนี้ก็เป็นข่าวดีของใครที่ถือ XRP ไว้ เอาแหละข้อมูลโดยทั่วไปมีอยู่ประมาณนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง กดปุ่มติดตาม เรามีกลุ่มนะครับ นั่นก็คือ Mission New Moon VIP นะครับ เราก็กลุ่ม ของ Luna Classic กลุ่ม XRP นะครับ เราจะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้ เราฝากกระดาน Bitget เอาไว้ด้วย สำหรับวันนี้นะครับ เราก็หวังว่า Luna Classic จะ go to the moon ไปด้วยกัน และพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin Moon สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน Bitget เว็บ 3 เปลี่ยนจาก Mega Swap แต่สามารถเข้าถึงเหรียญต้นน้ำได้ก่อนใคร กระดาน Bitget สามารถสมัครกระดาน ใต้